บัดนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า เป็นวันที่ เก้า ที่ข้าพเจ้านายคีตเมธ ปีวรัตน์ ขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเทอญ สมันตาจังกวาเลสุ อันตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุมมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมภทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสารนังอัญญัง พุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนโสถีโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆ สิทธิง ปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิจะโลกะทู โลกธาตุหิเทวตา เยภุญเยนะสัน นิปติตาโหติ ภะคะวันตัง สัท ทัสสนายะภิกขู ภิกขุสังฆัจจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสะ กายิกานัง เทวานัง เอต ทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหา วะเน มหา มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพ เพเหวะ อรหันเตหิ ทะสหิ จะโรกธาตุหิ เทวตาเยพิญเยนะ เยเยภุเยนะสัน สันนิปตาติสันนิปตตาโหติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูยะยันนูนะ มะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะ เมย ยามะ อุปสังกะมิตวาภควันโตสันติเก ปัจเจก คาถา สะ ภาเสยามาติ อะทะ อะทะโคตา เทวตา เสยยะธาปิ นามะภรวา ปุริโส สัมมิ ชิตังวา พาหังปะ สาเรยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุท ธาวเสสุเทเวสุอันต ราหิตาภควโต ปุระโส ปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตา ภควันตัง อภิ วาเทวตา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโค เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิงเทวกายา สมาคตา อาคะตัม หะอิมัง ธัมมะ สมนยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติอาทโค อปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถา อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมา ทะหังหังสุงจิตตัง อัตตโนอุชุกะ มะกังสุสารี สารถีวะ เนตวานิกะเหตวาอินทริยา นิรักขันติ ปันทิตาติอัทโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทัง อภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปริคัง อินทขีรังโอหัจจะ มะนาชา เตจะ รันติ สุทธาวิมราจักขุมัตตาสุทันตาสูสุนาคาติอาทโค อปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสิเยเกจุพุทธัง สารนังคตา เสนเต คามิสันติ อปายาภูมิง ปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติ ตถาโคภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลก ธาตุสุเทวตา สันนิปติตา โหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปเต ภิกขเว อเหสุง อตีต มัทธานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตา สันนิปติตา อะเหสุงเสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตะ มัทธานัง อะระหันโตสัมมา สัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นะนามานิกิติ กิตตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นา นามานิเทเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนานามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะมิมะนะสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัม ภันเตติโคเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโรกะมนุสกัสสามิ ยะถาภุมมาตทัสสิตาเย สิตาคิริภัพ พรังปหิตตาสมาหิตาตุปุถู สีหาวรันศิระสีนา โลมะ หังสาภิสัมปุโน โอทา ตามนะสา สุทธา วิปัสสนะ มนาวิราพิญโย ปัญจสเตนัตวาวะเนกาปิละ วัฏเวตโต อามันตยิสัทธา สาวเกส สาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตปะระ มะกะรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุราหุญาณังอมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะ มัทธคุงสหัสสังอัฏฐ สัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานามัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสัพพา พุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ ภวิ ขิตวานะจัก ขุมาตะโต อายสะ อามันตะยิสัทธาสาวกาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชา นาถภิกขเวเยโวหังกิตยิสามิ คีราหิอนุ ปุพพโส สัตตสหัสสาวะยัคขาภุมมา กา ปิ ลวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหเหมวตายคา นานาตวันติ นานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะ สหัสสายคา นานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคา นานาตวันนิโนอิทิวันโตชุติวันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติง กุมพิโรราชาขหิโก เวปุลสะ นิเวสนังพิญโยนัง สัตสหัสสังยัคขานัง ปะยิ รุปาสติ กุมพิโรราชาขหิโกโสปะคะ สมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทาตรัตโท ภาษาสติ คันทัพพานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโวอินทมานา มหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทากินันจาทิสังราชาวิโรโหตาปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหมหะโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะมหะโว อินทมานา มหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติง วะนัง อุตรัญจะติสังราชากุเวโร ตาบสาสติ ยาคานัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะมหะโว อินทมานามหพราอิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมาทิสังทาตะ รัตโท ทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโขกุเวโรอุตรัง ทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานา อัทังสุวเนกาปิ ละวัฏเว เตสังมานะมายาวิโน ทาสาคู วัญจนิกา สทามายา กุเตนทุเวเตนทุ วิตู จตุ โตทะ โตสหจันทโน กาสเสโทจะ กันนุทันทุนิทันทุ จะปนาโท โอป มัญโยจะเทวสูโตจะ มาตาลิ กิตเสโนจะคับ จะคันทัพโพนะโรราชาสโนสโพอาคูปัญจ สิโคเจวะ ติมพโรสุริย วัชกาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสห รา ชุ พิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคู นามัสสานาคา เวสาลาสหัสสหตัชกา กัมพลัสสตลา อาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทาตรัตถาจะอาคูยานาคายายาสิโน เอราวโนเอราวโน มหานาโค โสปาคา สมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสา หะทันติทิพา พิชาปาขิ วิสุทธจักขู วาเหสสยาเต วนมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติ เตสะ นามังอภ ยันตทานาคราชา นามาสี สุปันนโต เขมมะกาสิ พุทโธ สันหาหิ กาวาหิ อุปัฏฐ หยันตา นาคาสุปันนา สรณมะกังสุพุทธัง ชิตา วชิระหัตถเก วชิระหัตเถนะ สุมัทธัง อสุรา สิ สิตา ภาตโร วาส วัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน การกัญชา มหาพิสมาอสุรา ธานะเวขสา เวตจิตติ สุจิตติจะปะ หาราโท นะมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานัง สัพเพ เวโร จะมานะกา สันไนหิตวา พะลิงเสนัง ราหุภัททะ มุปาขมุง สมโย ธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยะสะสา สหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเตทะสทายากาสัพเพ นานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอาสมา จะทุเวยมาจันทุจันทสูปนิสาเทวา จันทคาจันทมาคู ปุราคิตาสุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคู ปุรักขิตานั นักขัตตานิ ปุรักขิตวาอาคูมันทภระ ลาหกา วะสูนัง วาสะโวเสโถสักโก ปาคะปุรินทโค ทะเสเตทะสะทากายาสัพพา นานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัก ขิสิทา ขาริวะ อริจกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาน สิโน วรุณาสหธรรมา จตุตรา จะอเนชกา สูเลยะ รุจิลาอาคูอาคูวาสะ วะเนสิโน จะเสเตทะ สทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสา มนุสุตตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูนะโมปทูสิกา อัฏฐาคูหระโยเทวาเยจะโรหิต วาสิโน ปะระคา มหาปารัคาอาคู เทเทวายสัสสิโสทะเสเตทะสทากายาสัพเพมานัตตะ วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมาอรุณาอาคูเวคนัสสาสหะ โอทาตะไคหา โมกา ปาโมกขาอาคูเทวา วิ จักขณา สทันมัตตา หารัก ชา มิสกาจะยะสัสสิโน ทะ ทะนะยังอาคา ปะชุนโน โยทิสาอภิ วัสสติ ทะสเสเต ทะสทา กายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตา ยามา ตัทธกาจะยะสสิโน ลัมพิตกา ลามะเสฏฐาโชติมานาจะ อาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเสเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามัน วะ เยนะอาคัจฉุงเยจันเย สติสาสห ปวุฒชาติ มาขีลัง โอจตินะมะ นาสวังทักขิ โมคตารังนาคัง จันทวะวะ อภิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสห สนังกุมภาโร ติโสจะโส ปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโรกานัง มหาพรัมมา พิติทิตทิติ อุป ปันโนชุติมันโต พิสกามโยยสัสสิโส ทะเสถะ อิสราอาคู ปัจเจกวนะส วัตติโนเตสัญจะมัชชะโต อาคาหาริโต ปริตวะปริ วาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวา สัพพมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะ กันสหัส สะ มันทิยังเอถะ คันหะทะ พันธะ ราเคนะ พันธมัตถุโว สมันตาปริ วาเรถะมาโวมันจิตถะ โกจินังอิติตถะ มหาเสโน กันหเสนังอเปส นิ ปานินา ปะระ มาคัจฉะ สรังกัตต วานะ เพระวังยะถา ปาวุสโกเมโคธนะนันโต สวิชุโก ตถา โสปัจจุทาวติสังพุทโธ อสยังวเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ ภวิกขิตวานะ จักขุมา ตะโตอามันติยิสัตสัตถา สาวเก สาสเนระเต มาระเสนา อภิกันตาเต วิชานาถะ ภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะระกุง สุตวาพุทธัสสะ สาสนังวีตะราเคหิ ปกามุงเนสัง โลมัมปิ อินชายุงสัพเพ วิชิตสังคามา พยาตตีตายสัสสิโส โมทันติสหภูเตหิ สาวเกเต สาวกาเต ชะเนสุตาติ